กันอีก ฝันว่ารถหายทะเบียนเหมือนกัน อู้ ทะเบียนแม่บ้านของปู่ รถเก๋งกับปิกอัพนะครับทะเบียนเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อ นะครับฝันว่ารถหายแล้วทะเบียนรถก็เหมือนกันอีก อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นสามแปดสองสอง การดำนูนนะครับก็คือสามแปดสองสองเหมือนกันครับทะเบียนรถเหมือนกันเป๊ะเลย
รถเก๋งในบ้าน มันจอดตรงไหนสีดำ
สามแปดสองสองกันหรอปู่
เออเออนะไปไปดูสิไม่เชื่อ
ทะเบียนเดียวกันหมดเลย
ทะเบียนเดียวกันไม่น่าเชื่อไปซื้อทะเบียนได้ทำไมได้เหมือนกัน
เออ อืม
ก็แปลกนะ ส่วนมากเราจะได้ทะเบียนคนละหลังคนละบ้านไป อันนี้อันนี้พ่อซื้อมาก่อนเป็นยี่สิบปีแล้วพอไปซื้อทีหลังก็ได้ทะเบียนอันเดียวกัน แปลก
เอาไปดูทะเบียนรถหาย
แต่รถเก่าๆใครขโมยอย่างนี้เอาไปอีก ก็สงสารรถตัวเองในตอนฝัน ตามหารถจนสว่างจนตื่นว่าเอ๊ะทำไมฝันอย่างนี้เนาะ
มาจอดไว้ในร่ม
เออกลางวันมาจอดไว้ที่นี่ในร่ม
เป็นอะไรปู่ที่เครื่องพัง
เพราะว่าเครื่องมันเก่าแล้วฝาไอ้ตัวมีวันหนึ่ง ปู่ไม่รู้ พอมาขับขับไปเอ๊ะทำไมมันมีเสียงดังแต๊ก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  อ่าเออเปิดดูว่าโอ้ฝามันโป่งแล้วเพราะน้ำมันเมื่อน้ำมันแห้งเออ
คันนี้ปู่
อันนี้เลย
ทะเบียน สามแปดสองสอง
มีหลวงปู่ มีรูปหลวงปู่ด้วย
หลวงปู่เฝ้ารถ
พ่อไม่เคยล็อกรถคันนี้ ไปจอดที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เคยล็อก
โอ้
รุ่นรุ่นแรก ที่ออกมาเลยไปซื้อ นั่งรถคันนี้หลวงปู่เข้าเอง ท่านจะนั่งตลอด เพราะมีนั้นเป็นวันนั้นเอเชียเนาะถามหลวงปู่เขาให้ว่าหลวงปู่ ได้เงินลูกเขาโทรมาตั้งห้าหมื่นทำไมไม่ใส่เอให้หลานนะแค่พันกว่าบาทเองสองพันกว่าบาทเอง กลับไปโคราชกลับมามันร้อนเราไปกรุงเทพด้วย ไม่ใส่หรอกแอร์หลวงปู่สวงไม่ชอบท่านบอกหลวงปู่เขาเออ้างหลวงปู่สวงเฉยเลยหลวงปู่เขาเอ ได้เงินมาห้าหมื่นอ่ะลูกเขาถวายไอเราก็ร้อนเนาะ ขับท่านไปเราก็กลัวท่านร้อน ท่านไม่ให้ติดกระจก เหงื่อก็ออกไป เหมือนกับว่าพาสมบูรณ์คือให้อดทนไง ท่านสอนเราให้อดทน มาคิดภาพภายหลังโอ้หลวงปู่ท่านสอนให้เราอดทน เนี่ย
อืม
โอ้ยมีใครน้อยอยากถวายเครื่องสักหน่อยเนาะงวดนี้ ปู่ไปไปไหนไม่ได้ไม่มีรถทีนี้อยู่ในบ้านแล้วทีนี้
อ๋อก็สวัสดีครับปู่สวัสดีครับผม
ได้สวัสดีจ้าลูก
ครับปู่ประสาทพันปีนะปู่เนาะก็ได้มาที่ตำหนักปู่
ๆดีจ้า
วันนี้ก็มาตามความฝันต่องวดของปู่ ครับงวดที่แล้วก็เต็มเต็ม
งวดที่แล้วไม่มีใครมา
ไม่เคยมาเลยปู่
เออเพราะว่า ก่อนวันหวยออกวันหนึ่ง พ่อฝันว่าในหลวงรสิบนั่งรถเบนซ์สีเขียวไอ้สีน้ำเงิน
ครับ สีเหมือนอ๋อ
มาแล้วก็ให้ไปทำพิธีบวงสรวง พ่อก็เลย เอ๊ะทำไมนิมิตอย่างนี้เนาะ ท่านมาท่านก็ไม่ได้ขึ้นมาที่ตำหนักนี่หรอกท่านก็มาที่ ดูแล สมนิกรเนาะ
ครับ
ของท่าน แต่ก็ให้ บริวารท่านนั้นมาตามอันนี้ให้ไปทำพิธีบวงสรวง มันเหมือนเหมือนว่าที่บวงสรวงมันจะเป็นเหมือนแม่น้ำมีแม่น้ำนะ พ่อก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เลย ฝันเห็นองค์ที่สิบท่านเสด็จมา เลขจะหนึ่งศูนย์หรือเปล่าได้แต่คิดนะ
ครับ
แต่เลขตัวนี้ก็ไม่เคยซื้อไม่เคยพ่อก็ไม่เคยเสี่ยง
อืม
นะก็เลยก็ว่าท่านมาให้พรนั่นแหละ เราก็เสียดาย ทั้งอาจารย์อนุชิตที่โทรไปคุยท่านก็โอ้เสียดายเนาะพี่ เออน้องเราก็ไม่รู้ว่าท่านจะ มาให้พรเราตรงนี้ แต่เมื่อ เอ่อ กองสลากได้ออกเลขมานะ ก็ท่านนี้รู้เออรู้ ถ้าออกจริงก็น่าใช่ท่านท่านมาให้พรจริงๆพ่อก็เลย หวยออกหนึ่งศูนย์ข้างล่างก็ไม่ได้เสี่ยงไว้ นะก็ เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า งวดนี้จะให้ลูกหลานมันเป็นสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรา ปกติก็ตามโบราณบ้านเราเนาะสมัยก่อนจะให้ลูกหลานอยู่บ้านไม่ออก ออกไร่ออกนามันแดดมันร้อนจัด ให้อยู่บ้านทอผ้าทออะไรเราก็สาดน้ำกันสมัยก่อนเนาะตอนเราเด็กๆทั้งเดือน พ่อก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ลูกขอ ขอสงกรานต์ขอปีใหม่ขอพรทุกพระองค์ พ่อก็เลยนิมิต คืนนั้นนิมิตว่ารถของพ่อนั่ง พ่อขับรถไปไปเจอกระท่อมหลวงปู่ ที่ไหนไม่รู้นะ มันจะมี เอ่อ คนเขาไปไหว้เยอะทีนี้พ่อก็ไม่ได้ไปในกระท่อมหรอกพ่อก็ไปบ้านคน ไปจอดไว้จอดรถไว้ที่หนึ่ง ทีนี้ก็เดินเข้าไปเล่นกับตายายตายายว่าทำไมไม่ไปไหว้กระท่อมหลวงปู่สวงล่ะ อ๋อไม่รู้ใครเอาหุ่นมาตั้ง เป็นเดือนและสองเดือนแล้วไม่รู้ใครเอาหุ่นหลวงปู่สวงมาตั้งที่กระท่อม พ่อก็เลยว่าอ๋อหุ่นนั้นบอกก็ผมนี่แหละเอามาตั้งเป็นเดือนแล้ว พ่อไปพร้อมกับพ่ออนุชิต ก็ใส่ชุดขาวนี่แหละไปแต่ไม่ได้ไปกระท่อมหลวงปู่ไปไปที่หมู่บ้าน ทีนี้เขาขากลับ ว่าตายายนี่จะเตรียมอาหารอะไรไปถวายหลวงปู่สวงแล้ว พ่อก็มองว่าโอ้ที่กระท่อมนะผมนี่แหละเป็นคนเอาหุ่นไปไปตั้งเองจริงๆพ่อก็ไม่รู้ว่าพ่อไปตั้งไว้ที่ไหนตอนไหนพ่อก็ไม่แต่กระท่อมนี้ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่เห็นจริงๆเห็นหลวงปู่นั่งอยู่ในกระท่อม กระท่อมสูงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืม
กระท่อมสูงหรือเปล่าพ่อพ่อก็ไม่แน่ใจว่าข้างล่างก็จะมีการเผาอะไรเผากะลานะเผาไอ้
อ๋อ
เขาเรียกอะไรกะลานภาษาไทยนะ
ตาราง
กำลัง
ข้าวหลาม
ข้าวหลามเออเผาข้าวหลามมีตั้งกล่องใหญ่กล่องเล็ก เต็มเลยข้างล่างไงกระท่อมหลวงปู่ จากนั้นพ่อก็เดินไปเอารถ รถหาย
รถหาย
รถที่พ่อขับหาย
ค่ะ
อืม
พ่อก็ตกใจอุ้ยรถทำไมรถหาย ขโมยที่ไหนมันขโมยก็ตามหารถตามหารถทั้งคืนจนสว่างก็ไม่เจอรถก็ตื่นขึ้นมา นี่แหละ
ทะเบียนรถนะปู่
ใช่
ทะเบียนรถปู่
เป็นรถปูอะไร
ที่ว่าสามแปดสองสอง
สามแปดสองสอง
ที่คือเคยถ่ายไว้นะ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
รถคันนี้ทำไมรถปู่ถึงหาย แต่ว่าปู่ว่ารถก็รถเก่าแล้ว เครื่องก็ไม่ดี คนขโมยมันไม่รู้บ่ว่าอย่างนี้เนาะ มันจะวิ่งไปสักไกลได้สักแค่ไหนไม่ถึงร้อยกิโลเดี๋ยวมันก็ นอกว่าอย่างนี้รถก็เครื่องไม่ดี
จ้ะ
ก็ตามหารถจนตื่น คือว่าอันนี้คือต่องวดเลยนะ
ค่ะ
ต่องวดพ่อก็ว่าจะลองเสียงดูกับตัวนี้เหมือนกัน เพราะพ่อฟันเกี่ยวกับรถนี่มาตั้งแต่งวดที่แล้ว
สามแปดสองสอง
แต่มันยังไม่ออก แต่งวดนี้เมื่อคืนเมื่อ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 คืนหวยออกเนี่ยฝันว่ารถตัวเองหายจริงๆก็อยากบอกลูกหลานแค่ตรงนี้แหละ
จ้ะ
นะถ้าถ้าเป็นพรตรงนี้ก็คงจะมีโชคกัน
ค่ะ
เลขทะเบียนก็รู้อยู่เนาะ
จ้ะ
สามแปดสองสอง
เลขเบิ้ลไม่ได้มานานนะปู่
ไม่ได้มานาน
ครับสามแปดสองสอง
สามแปดสองสองคือหายทั้งหายจนจนท้อตัวเองว่าตัวเองไม่มีรถขับแล้ว
จ้ะ
ไม่เคยมีรถเลยทำยังไงไอ้เราก็ไม่มีตังค์ซื้อซื้อรถคันใหม่ใช่ไหม
จ้ะ
ก็ อยากไปนู่นไปนี่ก็ไม่ได้ไปแล้วเขาตัดแขนตัดขาเราเลยอะไรอย่างนี้นะ เลย อืม
แสดงว่าอยากให้ปู่ไปไหนนะวะ
ให้อยู่ตำหนักมั้ง
ว่าอยู่ตำหนัก
อืม
ส่วนใหญ่จะฝันเห็นหลวงปู่สวงบ่อยมาก
ก็ ฝันเห็นบ่อยฝันเห็นท่านบ่อย ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่รู้จักสังขารท่านมาหลายปีเนาะ ก็ ไม่เคยเห็นร่างจริงหรอก ขนาดแม่บอกว่าลูกตาบอดตาบอดพ่อยังไม่เข้าใจเลยว่าเป็นใคร พ่อกับแม่ก็พูดถึงเนาะเราก็ไม่รู้
ครับ
ตอนเด็กๆบางทีเราก็เคยเห็นท่านเลยแต่เราไม่ได้สนใจเพราะว่าแต่เห็นคนบ้ามากกับพากันวิ่งหนีเล่นกัน
จ้ะ
เพื่อนๆเนี่ยเคยพูดบอกพ่อเองจำไม่ได้เบ้อหลวงปู่สวงอ่ะใส่ชุดขาวผมยาวเกือบถึงดินน่ะ แต่ถือมีดอันหนึ่งเดินสมัยก่อนแถวบ้านตัวเองมันจะเป็นทางไง ยังไม่มีทางลูกรังเนาะเป็นทางทรายเดินแกก็เดินถือถือ มือหนึ่งก็ถือไม้เรียวมือหนึ่งก็ถือมีดพอเราเห็นโอ้ยคนบ้ามาแล้วก็วิ่งกันกลัวคนบ้า
จ้ะ
ท่านก็ยิ้ม นะนะก็จริงๆเคยเห็นท่านแหละแต่ก็จำจำไม่ได้เรายังเด็กเกินไป
จ้ะ
จนว่าหลวงหลวงตาคุณเจ้าบอกว่าเองจำไม่ได้บ่ตอนนั้นน่ะพี่ หลวงพี่วิ่งไปขอไอ้ยางยืดกับหลวงหลวงปู่ หลวงปู่ท่านยืดให้ท่านก็ยิ้มโอ้ยหลวงพี่ผมจำไม่ได้หรอก แต่พอ พอ มาตรงจุดนี้ปุ๊บมาสิบกว่าปีเนี่ยนี่มีเห็นท่านตลอด
อืม
หลวงปู่นะเห็นมาไปที่บ้านก็มาบ่อย
จ้ะ
หลวงปู่มาถึงที่นี่แล้วก็ ตอนพ่อสวดมนต์อย่างเนี้ยเวลาเนี้ยมีว่ามีครั้งหนึ่งเวลาเนี้ยพ่อสวดมนต์ พ่อสวดมนต์ปุ๊บพ่อกริ่นพระเวสสันดร ท่านก็พูดมาจากในหุ่นนะหุ่นที่นั่งนะ
อ๋อ
เออมันได้อย่างนี้สิมันพูดภาษาในบ้านแจ้ว่ะ
อืม
เนี่ยเล่นใจหมดเลยนะ
อืม
ยังกับเราเอาบอกที่เจ้ เล่นใจหมดเอง
อืม
ไอ้บ้านแจ้ว่าจะดีเรื่องนะ
ค่ะ
อ๋อพูดเสียงออกมาเลยอ๋อ
พอเรานิ่งจะดีตัวนาบานเรื่องพระเวสสันดรจะดีบาน
จ้ะ
จับเรื่องนะเราก็เออบ้านแจ้ว่ะ
อืม
แสดงก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพอนั่งสมาธิตรงนี้ ไอ้จิตดึงเดี๋ยวเราก็คิดถึงแต่เรื่องงาน แต่เราขายผ้าม่านใช่ไหม จิตเนี่ยเราก็อยากตั้งสมาธิ มันก็มามามาเข้ามาในหูเข้าไปทั้งสองข้าง ด่าในหูเลย ท่านว่า ทำใจดีๆทำใจงามๆใจเย็นๆไม่มีใครเก่งหรอกสมาธิท่านบอก คือสอนให้เราเนี่ยทำสมาธิให้ได้
ค่ะ
ก็ทำไม่ได้ท่านก็โมโหท่านก็ด่าไปในหู อย่างนี้แหละคือว่าเราสัมผัสกับหลวงปู่มาหลายปี
ค่ะ
ในญาณแบบนี้นะท่านจะมามีทั้งเสียงมากลางวันก็ได้ยิน กลางคืนก็นิมิตเห็น
อืม
พาไปหลายที่จนว่าเอ๊ะคนอื่นจะฝันเห็นเหมือนเราไหมไปถามลูกศิษย์ลูกหาท่านหลายคนก็ใช่ก็คนอื่นก็ฝันเห็นเหมือนกันกับเรา บางทีก็มาที่ตำหนักนี้มาก็เป็นพระนะ มาเป็นพระสองสามองค์มา ขึ้นมาข้างบนมากับหลวงปู่เขาแห้ง เอ๊ะฝันเห็นหลวงปู่มา ปีห้าตั้งแต่นุ่งแต่ผ้าขาวเดียวเข้าไปในห้องพ่อนอน
อืม
หลวงปู่
ค่ะ
เอาเอาแค่นี้เนาะ
จ้ะ
ครับมาก็ปูท่าน ฝันประมาณนี้นะครับ
ฝันว่า
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถ
รถหาย
วันนี้วันที่เท่าไหร่ ที่เก้าเนาะ
สิบสิบวันที่เก้าปู่
วันที่วันที่เก้า
ที่เก้า
เก้า ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะใช่ไหม
ครับ
เอ่อแต่ปู่ว่าปู่ว่าปู่ปู่ก็มั่นใจนะอย่างหนึ่งว่ามันต้องมีเลขตัวนี้ออกมาแน่นอน ไม่บนกับล่าง
สามแปดสองสองนะปู่สามแปด
เลขมันสามแปดสองสองทะเบียนรถ
ปู่เคยฝันมาเกี่ยวกับรถไหมปู่
เกี่ยวไอ้งวดที่ออกอะไรนะศูนย์สามใช่ไหม
ครับ
เลขไอ้เบอร์โทรศัพท์ข้างบนมันอะไรนะ ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะ
ครับ
เลขทะเบียนไอ้เลขเบอร์โทรศัพท์บนนะ เลข
อ๋อ
ห้าหกหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะ ออกตั้งสอง ถึงวันนี้เกี่ยวกับว่ารถหาย
เกี่ยวกับรถหาย
หายหายแบบหายจนสว่างเลยอ่ะ
หายจนสว่าง แสดงว่าน่าจะมา ตัวนี้แหละปู่ตามดูแล้ว
คือคือไม่เคยฝันว่าเขาขโมยรถเราอ่ะ
อ๋อ ครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกที่เขาเขาขโมยเราตามหาน่ะเหมือนเราไปหาวัวหาควายนั่นแหละ
อ๋อ
ก็ไปวันนี้จะเอารถที่ไหนขับ อืม
ครับอ่ะก่อนจบก็อยากจะถามปู่นิดนึงนะครับ
อืม เออก็รู้รู้ตำหนัก
ที่ตำหนักปู่ก็ ปู่จะสวดมนต์ทุกวันเลยปู่เวลาไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ทำวัดส่วนมากก็จะทำวัดเย็น วัดเช้านะวัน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 วัดโกนกับวันพระถ้าเราขยันเราก็ทำทุกวันได้สวดมนต์ทำวัด ก็นั่งสมาธิ นะ คือยังยังมีเวลาให้องค์ท่านก็เดือนหนึ่งก็ ให้อย่าให้ทิ้งวันโกนกับวันพระ
อ๋อ
นะคือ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 เราถ้าเราไม่สวดมนต์ เราก็มาขึ้นธูปแล้วกราบท่าน ต้องขึ้นธูปและกราบ แล้วก็เราไปนอนก็ได้เพราะเราไม่อยากสวดวันนี้ไม่อยากเข้าตำหนัก แต่มาขึ้นธูปถวายก่อน อย่างมากเออถ้าเราเหนื่อยมากเราก็สวดมนต์อิติปิโสบทหนึ่งแล้วก็กราบขอขมาแล้วเราก็ไปนอน
ทำมานี้นานยังปู่
ปู่สมัยก่อนปู่เน้นการปฏิบัติมาก ปู่เคยปฏิบัติจนแขนกับขานี่ตายไปข้างหนึ่ง ถือศีลถือศีลแปดครึ่งปี
อ๋อ
ถือถือไม่ถือศีลทุกวัน แล้วก็ถือศีลอดมาช่วงหนึ่ง ไม่กินข้าวนะ ได้สามสี่ห้าวัน จนร่างกายเราไม่ไหว เคยไปปฏิบัติที่จังหวัดเลยกลับมากลับมาเลยเป็นเลย เพราะว่าเรามันคนอ้วนพอเราไปอดข้าวปุ๊บเนี่ย ฮอร์โมนของเรามันเลี้ยงร่างกายไม่ไหว
ครับ
แต่ฮอร์โมนต่างๆมันมันต้องการไง
อืม
ก็เลยมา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 เพ่งพิจารณาว่าจะเดินสายกลาง
ที่ปู่ปฏิบัติ
ท่าน
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนปู่ที่ที่ปู่ปฏิบัติตาม ตอนนั้นเกิดขึ้นจากอะไรปู่
เอาประวัติแรกๆเลยนะประวัติแรกๆเลยถ้าลูกหลานอยากรู้
ครับ ครับ
ผมไม่เคยไม่เคยพูดออกใน
ยังปู่ยัง
ใน YouTube เนาะ
ครับ
เพราะว่าครั้งแรกที่ปู่มาซื้อตึกตรงนี้ ปู่ฝันเห็นก่อน
อ๋อ
ฝันเห็นต้นต้นยางคู่หนึ่งขึ้นสูงมากสูงเท่าฟ้าเลย
อ๋อ
ปู่แต่ก่อนปู่เช่าเปิดร้านผ้าม่านอยู่ฝั่งโน้น ทีนี้พอฝันเห็นตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้เห็นต้นยางใหญ่ขึ้นสูงคู่หนึ่ง พออีกสักพักหนึ่งเห็นพ่อตัวเองเนี่ยแห่แห่ปราสาทผึ้งเนี่ย มาจากบ้านอย่างที่แห่แห่พาคุณแห่แล้วมามามาอยู่ตรงนี้
อืมครับ
แห่มาตรงนี้แห่ปากกานะ
เก็บปากกาดอกไม้
พ่อเป็นครูเพลงก็พา ชาวบ้านมาแห่เต็มถนนมาเลยแล้วมาลงไอ้ต้นต้นไม้คู่ที่เราฝันเห็นนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เห็นผู้หญิง ผู้หญิงคู่คู่นะ ฟ้อนมันเป็นคลองมันคลองสี่ทิศอ่ะเขาฟ้อนมาทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกฟ้อนมาบรรจบกันตรงนี้ แต่ฟ้อนไม่ได้ฟ้อนบนถนนนะฟ้อนตรงในคลองเป็นคลอง
อืม
แล้วก็แปลกใจเอ๊ะ เลยคุยกับแม่บ้านว่า ถ้าเขาถ้ามีใครมาสร้างตึกสร้างบ้านขายตรงนี้จะขอซื้อตรงนี้เลย เพราะภายในปีนั้นก็มีคนมาถมดินตรงนี้พอดี มาถมดินก็สร้างตึก เราก็ขอตัดสินใจขอซื้อเลย เราก็มีเงินสดแล้วก็ซื้อผ่อนกับธนาคารเนาะ
อ๋อ
ตั้งแต่นั้นมามาอยู่ตรงนี้ ก็หลวงพ่อที่เป็นครูบาอาจารย์องค์หนึ่งหลวงพ่อยาท่านก็ไปอัญเชิญองค์นี้ขึ้นมา
อ๋อ
เป็นสร้อยของแม่เมือง เพราะว่าถ้า เอ่อเพราะว่าพ่อมันนอนไม่ได้ไงเขาดึงลงจากเตียงเลย มันนอนไม่ได้เลยไปหาหลวงปู่หงหลวงปู่หงบอกว่า ตรงที่พ่ออยู่เนี่ยมันเป็นหน้าเมืองโบราณสมัยก่อนเป็นหน้าเมืองเก่าเนาะ
อืม
แม่เมืองก็สร้างอยู่ตรงนี้ไง ก็เลยเอาพ่อเนี่ยเป็นผู้เอาฝากไว้ให้ในเมืองไปก่อน เป็นสร้อยที่เคยเห็นนะเนาะ
ครับ
ก็เลยตั้งแต่นั้นมาพ่อก็เลยปัดให้ หลวงพ่อท่านให้รับองค์ซะ เพราะว่าเขาวนในตัวพ่ออยู่ ใครเลยไปถามหลวงพ่อยาว ตาประสาท ตาประสาทวนเนี่ย วนเลยเข้ากับเราไม่ได้ทำไมเลยเพราะเราไม่ได้รับท่าน พ่อก็เลยท่านบอกให้มีมีจีวรและก็บาตรครับ
อ๋อ
รับหลวงพ่อประสาทนะ ที่มีจีวรกับบาตรรับท่าน พ่อก็ปฏิบัติมา คือคนที่คือเห็นน่ะ
ครับ
เออคือเห็นหลายๆอย่างที่มันบางคนอื่นจะไม่เห็นแต่เราเห็นแล้วก็ เออ ท่านก็คงอยากจะช่วยลูกหลาน
อืมครับ
ปฏิบัติมา สิบกว่าปีนะ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปีได้ นะที่ปฏิบัติมา พอที่ก่อนเออเจออาจารย์ของเรานี่
พวก
พอปฏิบัติมาเป็นสิบปีแล้วนะ
อืม
ถึงที่ได้เจออาจารย์เราจะพาอาจารย์เราไปถึงได้
ครับ
เป็นครูบาอาจารย์ที่เก่ง
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเกี่ยวกับหลวงปู่สวงทั้งนั้นเลยเนาะ
คือพ่อนี่จะท่านจะเห็นตลอด
ปฏิบัติ อืม
บางทีก็เห็นเหมือนแป๊บๆมา แล้วกระทั่งลูกชาย ลูกชายตอนเล็กๆอยู่ปสอง ว่าพ่อพ่อเมื่อคืนเห็นหลวงตาที่ไปไหว้เมื่อตอนกลางวันน่ะ ที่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 วัดน่ะ
อืม
ที่นั่งยองๆน่ะ
ครับ
มันนั่งอยู่บนหัวเขาเลยลูกพ่อพ่อลูกชาย ใครเลยลูกหลวงตาที่ไปไปเมื่อตอนกลางวันไง
อืม
หลวงปู่สวง
อืม อ๋อ
ท่านท่านจะมาที่นี่บ่อยแล้วก็ มีคนเห็นนะมีคนเห็นพวกคน ตอนขึ้นนั้นบ้านบ้านใหม่นี่มี ไอ้พวกเด็กๆมานอนกันล่างก็เห็นคนใส่ชุดขาวขึ้นมาตรงนี้ ทั้งหญิงทั้งชาย มาเปิดประตูม้วนอ่ะ
ครับ
เปิดประตูแล้วเข้ามาแล้วเด็กมันก็งงเนาะ พอไปเขาเปิดประตูให้เขาก็ไปพอท้ายไม่รู้ใส่ชุดขาวผู้หญิงผู้ชายมา
อืม
ขึ้นมาข้างบน แต่พราหมณ์ที่มาทำพิธี ขึ้นบ้านใหม่น่ะเขาเห็น เขาเห็นหลวงปู่
อืม
ตอนนั้นก็หลวงปู่มา หาลูกหลานเพราะท่านก็ไม่รู้จักหลวงปู่สวงหรอกเห็นหลวงพระเป็นพระแก่ๆมาที่ห้อง พอตอนนั้นพอยังไม่รู้จักว่าหลวงปู่
อืม
ท่านรู้แต่รู้แต่ข่าวว่าท่านละสังขารแต่ยังไม่ไม่คิดว่าท่านจะมาที่นี่
ครับ
แต่ท่านบอกว่าท่านที่วันที่พ่อขึ้นขึ้นบ้านใหม่เนี่ยท่านมา ท่านมาบอกทีหลัง
อืม
อืม
ก็เลยเข้าใจว่าท่านดูแลลูกหลานอยู่
ครับ
แต่ท่านสั่งพ่อไว้ว่าถ้าคิดถึงท่าน ให้พ่อนี่ขึ้นธูปสิบเก้าดอก สั่งไว้ตรงนี้เลยนะหลวงปู่
อืม
ท่านว่าหนูท่านหนู คิดถึงหลวงพ่อก็ให้ขึ้นธูปสิบเก้าดอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะมาเล่นด้วย แต่จะให้ท่านอยู่กับลูกหลานท่านอยู่ไม่ได้ ท่านอยู่ที่ของท่านท่านบอกบอกพ่อหมดแล้ว
อ๋อ ท่านจะไปหลายที่มาก
เออว่าที่ของหลวงปู่ จะไม่ท่านจะมาอยู่กับลูกหลานไม่ได้แต่ท่านแค่มา มาดูลูกหลานว่าอยู่ยังไงเป็นยังไง แต่ให้ท่านจะไปอยู่ทุกวันท่านอยู่ไม่ได้หรอกท่านบอกท่านอยู่ไม่ได้
ครับแล้ว
หลวงปู่ต้องไปอยู่ที่ของหลวงปู่
แล้วก็ให้ไปหาเลขหวยที่ต้นโพด้วยเนาะ
เออคืองวดงวดที่แล้วท่านให้ไปเอาเนี่ยหรือพ่อว่าจะพาพวกเราไปดีไหมเนาะ หลวงปู่ให้ไปเอาโคเลขอ่ะ ที่ต้นโพที่ว่าน่ะ เพราะว่าหลวงปู่เคยปฏิบัติเมื่อก่อนเมื่อเราเด็กๆมั้งเราไม่รู้จัก
อ๋อ
ค่ะ
ไปถามที่เจ้าของนาก็ว่าใช่มันมีกระท่อมแล้วมีต้นโพต้นโพก็ยังอยู่ทุกวันนี้แต่ก็ตัดกิ่ง เสียดายจนไม่ตอนนั้นจะไม่ตัดถ้าได้ไม่ตัดกิ่งเราจะได้ไปขอเลขเนาะ
ครับ เดี๋ยวขอได้มั้งปู่ เดี๋ยวว่างๆจะไปดู ว่าต้นโพ
เจ้าของนาบอกว่าถ้าวันพระเขาไม่ข้ามเข้าไป
สวย อ๋อ ทำไม
เขากลัว
อืม
มีคนไปทำอะไรกลางค่ำคืนเนี่ยเห็นเหมือนนะขี่ม้าขี่อะไรเสียงดังเหมือนคนคุยกันนะ
อ๋อ
ที่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
มันน่ากลัว
ครับ
จิตเราไม่แข็งกล้าไปเลย
โอ้โห เดี๋ยวพาปูไปแหละ <chuckles>
แต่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 ที่นิมิตที่ที่ท่านเห็นไปขอนะเป็นตอนเช้า
ตอนเช้า อ๋อ
ตอนเช้าช่วงกำลังจะ แสงแดดจะขึ้นอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราจะไปทำพิธีได้ไหมเราจะทำเวลาจะมีเวลาไปทันไหม
อืม
เพราะเราว่าจะไปทำพิธีมันก็ต้อง เจ็ดแปดโมงเก้าโมงอย่างเงี้ยมันร้อน
อืม
ท่านบอกว่าให้แต่เช้า
อืม
มันแสงกำลังขึ้นอ่อนๆไม่แดดจัด
ต้องไปแต่เช้าเลย อืม
ไปแต่เช้าแต่ว่าให้ไปขอนะหลวงปู่ให้ไปขอนะให้พ่อนี่ไปขอพ่อว่าไม่ไป เลขก็อยู่กับหลวงปู่ไปขอทำไม ก็ไม่รู้นะท่านบอกว่าให้ไปรอไปขออาจจะได้ตรงนั้นด้วยใครขอก็ได้หลวงปู่อย่างนี้ที่หลวงปู่เคยปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
เห็นพระเจ้าของนาก็ถูกทุกงวดเลยครับผม
เจ้าของนาแต่ก่อนไปขอก็ได้ก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องสามครั้งไปซื้อเลขถูก เขาไปขอนะ
โอ้ อืม
เขาก็เห็นอะไรหลายอย่างเจ้าของนา
ค่ะ
เป็นเพื่อนกันทางนี้ด้วย
อืม
เป็นเพื่อนกัน
ครับเดี๋ยวจะต้องตามไปดูต้นโพที่ว่าเนี่ยปู่
อันนี้ปู่นิมิตตอนไหนแล้วคะ
ก็ที่หลวงปู่ให้ไปขอนี่มันมันครึ่งเดือนเลยนะ
ครึ่งเดือนแล้วเนาะ
ครับ
เออครึ่งเดือนเลยนะ
ตั้งแต่รอบแรกที่หนูมาเนาะ
อืม
เออ
ช่วงนั้นอ่ะ
เออจากแต่ช่วงนั้นเออจากแต่ช่วงนั้นเออช่วงนั้นแหละเออ
ใช่ช่วงนั้นแหละปู่ช่วงนั้นแหละปู่ปู่คุยถึงอยู่นะ
ปู่พูดให้ฟังอยู่
อืมก็เลยเมื่อไหร่จะได้ไปกันนะปู่ก็ไม่รู้นะ
ครับ อ่ะโอเคครับปู่ขอให้พรลูกหลานเด้อปู่นะกับสุดท้ายแล้ว
อืม เออก็ให้ทุกคนโชคดีนะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็ประเด็นสำคัญตรงนิมิตฝันพ่อวันนี้ก็คือ ทะเบียนรถหายไปรถหาย
ค่ะ
คือน่าจะ น่าจะมีดีๆนะ
สามแปดสองสอง
สามแปดสองสองที่ทะเบียนรถ
สามแปดสองสองจ้ะ อ่า